น้องทำอะไรน้อง น้องทำอะไรอะ
แต่งรถ
อะไรนะ
แต่งรถ
อ้าว แต่งรถ แต่งรถมันก็ต้องเอารถไปแต่งที่ร้านนี่ อะไรทำไม ถือโทรศัพท์มันเป็นแต่งรถเหรอ อะไรยังไงเนี่ยไม่เข้าใจละงงละ
มันเป็นภาพให้แต่ง
มนุษย์พ่องงละ มนุษย์พ่อก็งงละ เป็นภาพให้แต่งเหรอ
ดาดาดูดีดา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 ดีดาดาดาดีดาเดเด ดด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 
จักภาษาพี่ชัง
ไปช้า
ภาษาห้องเพลงบะ เรียนดนตรี เรียนดนตรีจากปาก จะถึงโรงเรียน มันจะเสร็จไหมรถคันนี้
ไม่ใช่
ไม่เสร็จ โอ้ยน้องทำเร็วจะตายทำไมจะไม่เสร็จ มันจะเสร็จถึงไหนได้ล้อน้อยไหม
เอาล้อเอายางประมาณนี้
ไหนโอเคได้เล็กเกิน เอาใหญ่ขึ้นอีกสักน้อย
มันมีแต่ประมาณเนี้ย
โอเคโอ้ใหญ่เลยนั่นน่ะ เอากลางๆอ่ะกลางๆให้ซ้อนสองได้สบายสบาย โอเคป่ะ งง <laughs> อะไร ก็ยางน้องน่ะน้องชอบเอายางขี่คนเดียวอ่ะ ยางมันน้อยอ่ะป้าจึงก็เลยบอกว่า
เอาฮอฉีอาลัง
เอาเพิ่มขนาดให้มันซ้อนสองได้สบายสบายิครับ
ปะเก บ เอาฮอฉีอานัง
รถฉีอลัง
ไม่ใช่เอาฮอฉีอานัง
แล้วรถมันฉีอะไร
โอฉีหัง
รถสีห้าง
รถฉีเข้า
เอาสีห้ำหึง
ฉีน้ำหัง
เอาสีน้ำหึง
เอาเนี่ย
โอเค
ห้ามกันแข่งทัง
โอเค <laughs>
เอ
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
ไปแด่